สวัสดีครับเป็นหมอแคนแฟนหมอลำแฟนๆ เอฟ ซี ที่รักฮักแพงครับอ่ามื้อนี้พี่น้องพามาชมบรรยากาศนะครับเพิ่นเอิ้นว่าสิบปีลำเศร้าปีลำจะเห็นกวางมายามมังเขาขึ้นเหล่าจะเห็นเจ้าเทื่อเดียว มื้อนี้พี่น้องมายามพี่น้องเอ้ยเพิ่นเอิ้นว่า อ่าหมดไตขอบดวงโง่โค้งเข้าใส่กันพ้อกันจากกันตั้งแต่สมัยสิบห้า สิบหกปีเนาะพี่น้อง อืมเบิ่งเอาเนาะรุ่นเล่าข้าวเดียวกันผู้ใดเฒ่าผู้ใดหนุ่มผู้ใดหล่อ
เราเฒ่าแฮงนะเว้ย
อ่าหวัดดีหวัดดีหวัดดีครับอ่านี่คือ
อ่าหวัดดี
เพิ่นมาบอกชื่อจังหูพี่น้องเพิ่นบอกชื่อว่า พ่อหมายเนาะเป็นพี่น้องกันทั้งหลายญาติพี่น้องทั้งพ่อใหญ่ทั้งแม่ใหญ่เนาะ
อืม อืมอืม
แต่สมัยเพิ่นก็อยู่แถว อำเภอเขมราฐบ่ครับอำเภอเขมราฐเนาะ เป็นหมู่เป็นพวกกันพี่น้องรุ่นเล่าข้าวเดียวกันเนาะบ้านนี้ก็มาเยี่ยมยามทำข่าวแล้วมามาหาจนจื้อกันบ่ได้ <laughs> เป็นเพิ่นเอิ้นว่าเป็น
จะ จะจื้อกันบ่ได้เว้ย
จนจื้อกันบ่ได้เนาะ อืมเอาแต่ว่าก็สร้างหัวมันต่อเรื่องเรื่องเรื่องเฒ่าเรื่องอายุเพิ่นว่า แต่หัวจิตใจยัง
จื้อจื้อได้แต่ชื่อ
จื้อได้ซื่อๆว่าอยู่ไสเธอๆนั่น
อืม อืม
<laughs> บัดนี้มาเห็นตัวจริงพี่น้องเพิ่นเอิ้นว่า อ่าหมู่พวกรุ่นเล่าข้าวเดียวกันมาพ้อกันเพิ่นเอิ้นว่าผู้เฒ่าพ้อกันนี่ถามข่าวถามข่าวขึ้นหลังนี่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าคนเฮามันบ่แน่บ่นอนนับมือไปเรื่อยเนาะเนาะ
เออนับมือไปเรื่อยแล้วสั่นไปเรื่อยแล้ว
นับมือสั่นไปเรื่อย อ้าวลูกเต้าเล่าหลานนี่เด้อเพิ่นซุ่มติซุ่มญาติพี่น้องเฮาเนาะอืมพ่อหมายยังก็นามสกุลเด้
เขียนมี
อ่าพ่อหมายเคียนมีแล้วก็พ่อเธอสาลิกา <laughs> เป็นลูกเป็นหลานอันซุ่มอันเดียวกันเนาะมื้อนี้มาพ้อกันโอ้ยถือว่าอ่ามีความดีมกดีใจเพิ่นเอิ้นว่าดีมกดีใจเนาะมาเยี่ยมยามถามข่าวบ้านบ่าวอีสานเนาะในนามโฆษก บ่าวอีสานบ่าวอีสานพินแคนมิถูกพี่หนุ่มแคนนะมื้อนั้นมันดนตรีเนาะมื้อนี้เพิ่นได้มาเยี่ยมยามถามข่าวห้องบันทึกเสียงเพิ่นว่า เดี๋ยว สิเขียนก่อนลองก็ลำให้เราลำให้ฟังอยู่ดอกบัดท่านนั้น
อืม
<laughs> ลำพอได้อยู่บ่ลองลำน้ำเพียงพอได้อยู่บ่
เกือบ เกือบเกือบเกือบเป็น
เกือบเป็น <laughs> เกือบเป็นว่าซั่นว่าพอหมายเฮาว่าเนาะพี่น้องครับผมอ่ะจังได๋ก็เพิ่นเอิ้นว่า คนเฮานี่เพิ่นว่าฮักกันไว้ดีกว่าซังกันนะพี่น้องฮักกันนี่แม่นสิอยู่ฟากฟ้ากำไฟเขาเขียวก็คือจังแหงอยู่หอแห่งห้องเดียวกำเพิ่นว่าเนาะอ่าฉะนั้นแล้วเพิ่นว่าท่วงเท้าหากันญาติพี่น้องพี่น้องเฮาอยู่ไสสมัยคุมื้อมันใครอยู่ดอกเนาะมันมีโลกโซเชียลมีเดียเนาะมันง่าย
อืมอืม มันง่าย
มันบ่คือแต่สมัยเฮายังน้อยเด้
อืม
ตะกี้คันว่าไปเล่นใส่เล่นสาวก็ย่าง
โอ้ย ย่างเพื่อสิฮอด
โอ้ย
ว่าอยากไปได้จักรยาน
เออจักรยานนี่ก็ถือว่า
อืมถือว่าหรูแล้ว
ถือว่าเออถือว่ารู้แล้วเนาะเนาะ
ไปขี่จักรยานกาแขนะ
เออโอ้ยกาแขนนี่เท่เด้แต่ก่อนจักรยานกาแขนนี่ถือว่าคัก
เหนื่อย
อืมคันว่าเล่นใส่เล่นสาวที่ก็โอ้ย จักอายตัวไปหาคุยสาวว่าได้คันเฮ็ดเวียกบ่เป็นมันสิคุยได้เนาะ
อืม เออ
อืมเฮ็ดไร่ใส่นาสานกะตากะมอง แต่ก่อนไปเล่นบ้านเพิ่นเนาะพี่น้องแต่เป็นวัยรุ่นนำกันไปหามะเขือเขือมากิน <laughs> ไปเยี่ยมยามตามข่าวคุมื้อนี้ซุ่มเพิ่นรุ่นนั่นเพิ่นลุ่มสิหายตายที่จากไปเบิดแล้ว ยังแต่รุ่นนี้ขึ้นมาบาดเท่านี้จังว่าลูกหลานเฮาเห็นอยู่ไสก็ให้จื้อหน้าจื้อตาไว้เด้อในทางกำไพบ่าวอีสานพี่แค้นหรือว่าพ่อใหญ่เธอ อันนี้ก็พ่อใหญ่หมายเนาะอ่าพี่น้องเฮาก็ได้จังไดกะมื้อนี้เพิ่นถือว่าเป็นโอกาสดีนาทีทองมาเยี่ยมยามตามข่าวก็ขออวยพรให้อ่าหมู่พวกเพื่อนฝูงหรือว่าญาติพี่น้องเฮานี่ล่ะเนาะให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปีใหม่เป็นปีมหาชัยมหาโชคก็ให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อเด้ออืมเป็นหลุมพ่อหลุมไส้ไปโดนๆนานๆเฮาบ่นานง่ายดอก
อืม เออ อืม โอ๊ย บ่ตายง่าย
โอ้ย
<chuckles> บ่ยอมตายง่ายเดะ
มันจะเอาจักแปดสิบเก้าสิบแล้วเนาะ
<chuckles> เออ
เออเอา
อ้าว เขาว่าสิเอาร้อยปี ลูกว่า โอ๊ยข้อยตายก่อนว่าซั้นลูกว่า
โอ้
<chuckles>
ร้อยปีก็เอาอยู่ขันมันแข็งแรงเท่าเอ้ยขันบ่แข็งแรงนี่กัดห้วยซ้ำแปดสิบก็ไปบ่ได้มาบ่ได้บ่หัวมันนะเว้ย
เออ ฮ้วย พ่อใหญ่พ่อใหญ่อำคาเนาะ พ่อใหญ่อำคาเลาได้ร้อยห้าปีเดะเลาเสีย
นั่นเออเพิ่นก็ยังจำจื่อได้อิหยังได้อยู่แม่นบ่
อืม อืม ได้
อืมบัดเทื่อนี้ไปไปยามแต่ก่อนอยู่บ้านบ้านนำบ้านแก้งเกี้ยงเนาะ
บ้านแก้งเกี้ยง
แก้งเกี้ยงเกี้ยง
แต่ว่าอยู่บ้านมุงนะ ถามบ้านโคกโลด
อ๋อแก้งเกี้ยงอุโมงค์แต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นย้ายมาอยู่บ้านอุโมงค์เนาะ
คันสิไปหาเรา อืม ย้ายมาอยู่นา
อ่ามีครอบมีครัวอยู่บ้านอุโมงค์มีลูกมีหลานแล้วเพิ่นว่าลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมือง <laughs> จักคนก็บ่ทั้งมวล
อ้าว ฮ้วย ลูกสี่หลานเก้า
นั่นโอ้ย
อ้าว ตั่วเขาว่า ฮ้วย ทีมบอลหนึ่งตั่วเขาว่า
เออบ่แพ้กันกับบ่าวอีสานบ่าวอีสานก็ลูกหก
อืม
หลานแน่รวมกันเข้าก็เกือบยี่สิบ <laughs> ลูกหลายง่ายดอกเพิ่นว่าอ้าวก็ม่วนซื่นอยู่นำลูกนำเต้าเนาะพี่น้องครับผมเฮ็ดไปวิชากินคุมื้อนี้เฮ็ดเฮ็ดหยังเนี่ยเฒ่าคุมื้อนี้
<chuckles> อา เลี้ยงงัว
เลี้ยงงัวเพิ่นว่าเพิ่นมีงัวมีควายนะพี่น้องเลี้ยงงัวงัวก็งัวเป็นราคมราคางัวหูงัวงามแม่นบ่
ฮ้วย
หรืองัวขุนงัวอิหยัง
งัว ธ ธรรมดานี่ล่ะงัว
อ๋องัวธรรมดา
บราห์มันธรรมดานี่ล่ะ
อ๋อเอออ่ะก็ดีคือกันเพราะว่ามันก็
เออ ลงทุนไปหลายนะลงทุนก็
ส่วนมากเขาเจ้าอืมแต่คุมื้อนี้
งัวมันถูก
สั่งอัดเฟืองแล้วเนาะแม่เนาะ
เออ
สั่งอัดเฟืองมีเฟืองต้องมีเฟืองมีหยังเนาะอาเพิ่นว่าเป็นอาชีพไผอาชีพเพิ่น
ฮ้วย หว่านหญ้าแปดไร่เดะแต่หญ้า
แน่โอ้หญ้าพวกอันนี้บ่อิหยังพวก
นิวเปียพวก
โอ้โอ้โอ้
จิมมี่ พวกอันนี้แหละ
อืม อืมอืมอ่ะไปคนละสายงานบ่าวอีสานก็อยู่ในเป่าแต่พิณแต่แคน
เอออืม เออ
ยามจากม่วนก็มาทางพี่
อืม
อ่ายามจากเบิ่งงัวงามก็ไปทางพุ่นกินน่องมันยามมันออกลูก <laughs> โอ้ยมันมันออกบัดนี้สิโทรโทรมาเริ่มเด้อบัดนี้ออกมา
ทางพู้น เออ หลายจังมันปีนี้ ฮ้วย ออกมา จนได้ขายเว้ย
นั่น
บ่มีผู้กิน กินแต่เราผู้เดียวเมียลูกบ่กินจักคน
โอ้ย เออเออโอ้ยคันมันออกบัดนี้โทรมาสิไป
ฮ้วย เออ ๆ เดี๋ยวสิโทรมาหา
สิไปเมาเอาดอก
เออ
<laughs> ในราคาพิเศษ
อืม
โอ้ยคักแนวมักตัวนั้นก็ได้
มันเยอะ เหลืออยู่สามตัวสิออกอีก
โอ้
มีนา
อืมๆนะพี่น้องท่วงเท้าหากันเพิ่นว่าจักปีแล้วเพิ่นว่าคือจังว่าไปเยี่ยมยามกันนะว่าซั่นละว่าแม่นล่มสิหายตายเสียจากไปแล้วยังอยู่คือเก่าแต่พวกทนทานครับ <laughs> แต่สมัยสิบหกปีเนาะ
เออๆ <chuckles> เอ๋ย สิบหกปีเว้ย
เดี๋ยวนี้ก็หกสิบหกพี่น้องเอ้ยลงหก
อืม
หกสิบหกเอาเอาอัน
เอาลบสิบหกออก
อารมณ์สิบหก <laughs> โอ้หลายปีคือกันเนาะตั้ง
ฮ้วยสี่สิบ
เออสี่สิบกว่าปีสามสิบสี่สิบกว่าปีแล้ว
สี่สิบปีพอดีแหละ
อืมแต่ก่อนกับยังเป็นบ่าวซิกลิกไปหาเลาะเล่นยังอายผู้เสผู้สาวอยู่เนาะ
อืม อืม
อืมยังอายผู้เสผู้สาวคู่มื้อนี่ห้วยเฒ่าแล้วเพิ่นเอิ้นว่าเฒ่าแล้วอาจารย์เขาเอิ้นพ่อใหญ่เพิ่นละแม่นโอ้อาจารย์ว่า
ฮ้วยพ่อใหญ่เบิดแล้ว
บ้านบ้านมอเทอร์น่าใช้มีแต่เพิ่นไปเถอะบ่
<chuckles>
เป็นพ่อใหญ่เธอเป็นพ่อใหญ่หมายไปแล้วคงเหมือนเนาะพี่น้องอ้าวเป็นของธรรมดาของคนเฮาเนาะพี่น้องเนาะเกิดมาก็เป็นของธรรมดาก็บ่บ่เป็นหยังเฮาก็จะไปถือจะไปซีเรียสได้มาพอหน้าเจอตาก็ถือว่ามีแห้งเนาะ
เออ
อ่ามีแห้งแล้วเพิ่นว่าอืม
อันละ คืดมาหึงแล้วคืดหลายปีเลยว่า
นั่น
ต้องไปหาหมอเธอแล้วว่า
เออเออเออ
เออจะว่าพ่อพ่อไผก็ถามว่าอยู่บ้านไหนอยู่บ้านนั้นนั่นว่านิคมแล้วถาม
เออ โอ้ดีละท่วงเท้าหากันคันซั่นบ่ได้เด้
เออห่วยเรา มียามากินได้เรารวยได้มีหอคือห้องอัดห้องเอิดพุ่นได้ว่าซั่นโอ้ว่าสิกล้าไปบ่ว่า
เออ
<laughs> เอ้ามันบ่มีหยังว่า
นี่ ได้ยินแต่เขาว่า
เออนี่แต่เขาว่า
โอ้ยอืมอ่ะพอได้อยู่ได้กินนี่ล่ะถ้าไว้คือกันล่ะจะได้ก็ได้เฮ็ดไปแนวเพิ่นเอิ้นว่าแนวมักเนาะอ่าชีวิตแนวเฮามาเฮ็ดไปเพิ่นเอิ้นว่าเฮ็ดแนวมักก็มันก็
อืม อืมแนวมักไผมัน อืม
อ่ามีความสุขกับที่วิชาที่เฮาเฮามักเพิ่นเอิ้นว่า
อืม
เป็นครูแนวเป็นช่างแต่ก่อนก็เป็นช่างเย็บผ้าเด้ช่างเย็บผ้าเย็บไปเย็บมาบ่เอาผลสุดท้ายมาเป็นหมอบัดนี้หมอหยังหมอแคน
อ๋อ อืม
หมอแคนหมอลำ <laughs> อ่ะพี่น้องนี่ล่ะเพิ่นเอิ้นว่าหยังบุพเพสันนิวาสมดไตขอบดงโง่โค้งเข้าใจกันซุมพี่ซุมน้องเฮาเพิ่นก็อยู่ทางอำเภอเขมราฐก็บ่ไกลกันเดอกใกล้ๆนึงแต่ว่าก็บ่ได้ค่อยไปหากันจักแต่สมัยอ่าเป็นบ่าวซีเล็กพุ่นล่ะเนาะแต่สมัยท่าโขงยังบ่ทันได้ไปเฮ็ดบ่ทันเฮ็ดเป็นกันขั้นเนาะ
อืม เออ บ่ทันเฮ็ดเป็นอันสูตรกันสูตร
เออแต่ก่อนลงท่าโขงนี่โหไปหาเก็บผักเก็บหมากแค่เขี้ยพี่น้องโอ้ยจะแม่นมันคักหลายเนาะ
อืมฮ้วย คุมื้อบ่มีหยังดอกมีแต่ขี้หินแหละ
อืม นั่นแม่นบ่มันเปลี่ยนไปหลายเติบบ่ได้เห็นกันหลายเติบก็เปลี่ยนไปเด้พี่น้องเป็นแนวอยู่ในกินหิมท่าโขงเนี่ยบ่มีคือเก่าแล้วเดี๋ยวนี้มันเป็นหินเป็นกำแพงเป็นหยังไปเบิดแล้วเนาะคันอยากเฮ็ดก็ต้องมาเฮ็ดทั้งสวนทั้งสวน
อืม ทั้งโคกแหละไถนาพู้นแหละ
เออทั้งโขง มันก็บ่งามคือโขงแล้วโอ้ยแต่ก่อนดินโขงมันก็โว้ยนี่เพิ่นนั่นว่าธรรมชาติก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปได้อพี่น้องบ่แม่นธรรมดาเพราะว่าย้อนคนเฮานี่แหละเพิ่นมีการพัฒนาขึ้นมาเนาะ
อืม เออว่า แต่กี้ว่าสิเก็บบักทันมาฝากโตอยู่
อืมมีอยู่บ่
บัดท่านี้บักทันสองไร่ลูกปลูกอะ
นั่นบักท่านนมสดนี่เว้ย
บ่ออกทันนั้นสามโลด
สามโหลดโอ้
ย้าย้านบ่พ้อจักอยู่ไสวะ
เอออามบ่เป็นหยังหาหน้าหาในมันสิได้รู้จักกันแล้วมันสิได้ไป
เออมื้อหน้าก่อน บางทีศุกร์หน้าเราสิมาอยู่บ่จัก
เออมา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 โหลด
คันเขาเอาไก่มาตี
อืม
มาซ้อม
เพราะว่าเขามีอันนี้อยู่ไปเที่ยวไปมานี่ก็ดีดอกอ่าทำให้แวะยามกัน
อืมเที่ยวดูอยู่ดอกคุมื้อพู้นแหละพุธศุกร์พู้นแหละ
อืมถ้าคือมีว่างๆก็ชวนแม่บ้านเพิ่นมาเล่นนำก็ได้
อืม
เพิ่นคันบ่นมาปะไว้นี่ก็ได้ตัวก็จังไปเห็นนะ
ฮ้วย มันคาผักบ่ได้
โอ้ค่าผักเนาะ
ลกผักส่งตลาด
อืม เอออ่ะพี่น้องมาก็โสเลกันปรึกษาหารือเพราะว่าดีใจหลายเนาะกะฝากพี่น้องเอาไว้เนาะพี่น้องจะได้กะอ้าวลูกเต้าเล่าหลานเห็นอยู่ไสกะทักถามถามเด้อแล้วก็คนเบิ่งในช่องบ่าวอีสานพินแค้นเนาะสิเห็นพ่อใหญ่หมายกับพ่อใหญ่เธอนั่งเฮียงกันเธอเรืออยู่นี่ล่ะ
อือฮึ
ลูกเต้าเล่าหลานกดไลค์กดแชร์นะอยากฟังล่ำกะจะได้ฟังล่ำอยากฟังแค้นก็ได้ฟังแค้นเนาะเดี๋ยวสิเป่าแค้นให้พ่อใหญ่หมายฟังจักบทสองบทมื้อนี้อ่ะพี่น้องเฮาขอเป็นกำลังแรงใจนะครับขอขอบคุณหลายๆที่เพิ่นติดต่อให้ตามทางช่องบ่าวอีสานจนได้พ่อใหญ่หมายนำมาพ้อว่าสถานี
เออ
YouTube พ่อใหญ่เธอพ่อใหญ่บ่าวอีสานใส่นำมาฮอดโอ้แม่นบ่น้อยังอยู่บ่มันมันไปแล้วบ่เท่าซั่นวะ
ก็เป็นไปพู้นแหล้วเออบ่เห็นกันมานี่สี่สิบปีเลย
โอ้ยบ่ว่าล่ะเนาะอืม
อืม
อ่ะโอเคครับขอบคุณหลายๆที่เพิ่นมาเยี่ยมยามถามข่าวอ่าพี่น้องเฮาก็ได้ขอบคุณหลายๆเด้อบุญหลายสายยาวอายุมั่นขวัญยืนเนาะครับอ่าหวัดดีเพื่อนหวัดดีหวัดดี
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าขอบคุณขอบคุณแฟนรายการเฮาครับสวัสดีครับ